เที่ยวครอบครัว
เออ อุ้ยลมแรงลมแรง
ใช่เราจะถึงฟาร์มแกะกันแล้ว แกะเต็มเลย มีของขายข้างทางด้วย
เออตรงนู้นเราไม่ได้ไปเราเราดูตรงนั้นเหมือนเขาเลี้ยงปล่อย
มีของขายข้างทางด้วยนะ
แต่ตรงนี้ที่เขาให้คนลงไปเลี้ยงอะตรงนี้
แต่ตรงเนี้ยให้คนลงเออ
โอ้
ใช่ เออ
ไหนไหนไหนดูดิ้
อุ ย
โอ้ยถึงรถจอดเต็มเลย
หมายดีรักหมาย
ไหน
ไหน
แม่
ไหนแม่อยู่ไหนวะ แม่
มีแพะด้วย
แกะแกะร้องไงวะ ไปฟังเสียงเรานึกมานะไอ้เลี้ยง แกะร้องยังไง
แพะเหรอ
มันไม่ร้องเลยดิ
ไม่หรอคะ
เฮ้ยร้องมั้ง
บรรยากาศทางเข้า ไหนน้ำเพชรโบกมือหน่อย
ฟาร์มพี่บัวลงมาจากรถยังวะ
สวยมากเลย ร่มรื่น ไปเดินเร็วทางเข้า ไหนอะทางเข้า ไหนหรอ
สวัสดีค่ะรบกวนซื้อบัตรกับเราด้านนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ ซื้อบัตรเข้าแล้วนะคะ ไป ได้มาแล้ว ไป ไปเฮ้ยหนูล่น เก็บเร็ว อ่ะ อ่ะถือไว้ดีๆ ไป อันนี้มีหมูด้วย มีหมู หนูลองดูดิ ไหนมาช่วยถือ ไหน อากาศข้างใน แม่ถือร่มให้มา
ไม่ต้องถือ
ไม่ใช่ หนูถือบาตรไปก่อนเร็ว เอ็ม
M M
เกมใช่ไหมครับเกมสามารถแลกบัตรเกมได้นะครับเล่นเกมก่อนไหมครับหรือว่าจะให้แครอทนะให้ก่อน
ให้แครอทก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ไหนมาเก็ตมาเก็ตดูอะไร
แล้วหกหกต่อบ้าเลยดิ
ครับเอาบัตรไหมครับ
เอส
หนูถือไป
แลกแครอทก่อน
นี่ไงเดี๋ยวให้แครอท
เป็นส่วนประกอบเป็นแคททูขึ้นไปจะเขียว
อ่ะ ถือป่ะ
อืมอืม
ไหนอันไหนคะ อันนี้ให้แครอทมา
รอสักครู่นะครับ
ทั้งหมด อ่า
อันนี้ให้แครอทแพะเหรอ
จะเป็นม้าแคระครับ
มาแคะ
ใช่จะอยู่ทางขอบ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวไปให้มาแคะ
ตะกร้าครับหยิบได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ตะกร้าครับ
อ่ะหกตะกร้า เอาไป
สี่
เอาเมีย
ห้าหกถ้าเล่นเกมมาแลกบัตรด้านนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าให้ย่า
เล่นเกมอะไรพี่เล่นเกมรั่วเหรอ
ใช่ครับ เป็นโซนด้านใน
มา
แต่ถ้าแลกย่ายื่นให้พนักงานโซนด้านหน้าได้เลยนะครับ
อ่ะ ให้ลูกอันหนึ่ง ไหนมาเก็ตเร็ว ไหนเจ๊เจ๊ให้อาหารรอ
ตามหนูให้ดิหนูให้ลูก
ไหน ไหนเจ๊
เอาให้ให้
มาเก็ตให้อาหาร
เออปล่อยลูกเออ
โอ
เอ้า
มาปล่อยลูกยืนดิ ปล่อยลูกยืนปะ
ตัวนู้นมั่ง
ไหนหนูจับดิ หนูจับดิ โอ้
ยาวๆยาว
เอาไว้ เอาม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 าโอ้โห ผมตัดผมหน้าม้าด้วยเป็นไง
มันคือม้าแคระไง
ไหน
เอาจับเดี๋ยว
อุ้ยนั่นก็มีแผล นั่นก็มีแผลเต็มเลย ไปให้อาหารแผลต่อ
เอาจับดิจับหัว
ไหนไหนกูเลี้ยงให้อะไร นี่กูเลี้ยง มึงแกล้งมัน แกล้งหมา แกล้งหมาหมากินใหญ่เลย
เดี๋ยวมันโมโหอ่ะมันบีบเลยอ่ะมึง
แกล้งหมาใหญ่เลย มาแคะมาแคะ
นี่นี่นี่
ไหนไหนไหน โอ้
โอ้โห
ยงับติดมือเลยอ้าว ไหนไหนไหน
ให้ตัวอื่นบ้างป่ะ
อันไหนลูกไหน ไหนอยู่ไหน
จับได้
ไหน มาปล่อยลูกปล่อยลูกยืนปะ
เพชรจับหัวเลยอะ
ปล่อยลูกยืนปะ เลี้ยงอาหารกัน
โอ้ ว้าว
<laughs>
อ่า เดี๋ยวไปเดินข้างในเลยหนูอะ
เนี่ยเอาที่แม่ไป แม่มี
เอาเอาป้อนเร็ว
เดี๋ยวมาเก็ตเลี้ยงใหม่เร็ว มาเก็ตเลี้ยงไง
ป้อนเร็ว อ้าว
โอ้โห ชอบชอบ เจ๊จับหมา เจ๊จับหมาด้วย ไหน
โอเค ไอ้นี่อ้วนสุดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
กินเยอะไง ตัวเนี้ยกินเยอะ ดูดูทำปากดูทำปากเป็นไง โอ้โห โอ้โห
เอามาเก็ตทำมากแล้วอยากกินแล้ว
โอ้โห โอ้โหมาเก็ตมาเก็ตมัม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 
โอ้ยเพชรตัวนี้อ้วนพกเลยยังกับ
<laughs> ไหนแบ่งกันแบ่งกัน จับอ่ะอุ้ยดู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  หนูก็แม่จะให้อาหาร แกล้งมันเดี๋ยว
อ้าว
โอ้ จับหมาป่ะจับจับป่ะ จับหมาป่ะ
นี่
จับหมาป่ะเมื่อกี้ จับป่ะ ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงแพะกันแพะอยู่ตรงนู้น ไป อาจจะมียิงธนูด้วยแล้วก็ปลาโป่งปลาโป่งอยู่ด้านในนู่น ไปเลี้ยงแกะกันปะ ไปเลี้ยงแกะกัน ไป
เลี้ยงแกะกันเหรอ
ไปเลี้ยงแกะกันข้างในเร็ว ไป
ม้าม้าลง
มาแคะมาแคะ
ม้า
มาแคะตัวนี้เดียวเอง เราจะแลกหญ้าก่อน ใช้บัตร ต้องต้องใช้บัตรตรงไหนคะตรงนี้เหรอ แลกหญ้าก่อน อ่ะ อ่ะเกดนะ <laughs> เสียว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  ลองถือให้มา เดี๋ยวทยอยอ่ะมันเปิดไม่ออก โอ้ ถือไปเลี้ยงตรงนู้นก่อนโอ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว เจ๊มาเจ๊ โอ้เต็มเลยน้ำเพชร น้ำเพชรเร็ว หนูมานี่ก็เร็ว ไหน หาแม่มา มาหานี่มาเจ้าแพะมาเร็ว แพะมาเร็วแพะมา ดูป้าป้าพาป้าล่อแกะไปแล้ว มาเร็วเจ้าแพะมา เจ้าแกะมาเจ้าแกะ แกะน้อย โหตรงนู้นเต็มเลย ป่าล่อแกะมาแล้ว ป่าล่อแกะมาเต็มเลย เจ๊มาเร็วเจ๊ยกสูงเลย มาในร่มนี่มา มา ฮะมันทำไมหนู มันจะทำไมหนู มันจะกินหญ้าเหรอ มาในร่มนี่ดิมาเจ้าแกะมาเจ้าแกะตามมาเร็ว เจ้าแกะตามมา ไหน แม่ช่วยถือไหม แกะเต็มเลย โอ้ย เจ้าแกะ เจ้าแกะ เจ้าแกะจะกระโดดใส่แม่แล้ว แม่ แม่ทำหล่นไปแล้ว มันแย่งกันเต็มเลย แม่ยกสูงก่อน ไหนมาเก็ตเลี้ยงเลี้ยงแพะรอ เลี้ยงวิ่งเลยวิ่งวิ่งรอบๆเลยวิ่งเลยวิ่ง วิ่งเลยเลี้ยงวิ่งเลี้ยงวิ่งดิวิ่งรอบๆเลย
ไม่มันเห็นย้ายที่อื่นเดี๋ยวมันก็ไป
ไอ้บางตัวมันตามเนี่ย
เหรอ
เออวิ่งตามเลย
ไหนมาเก็ตมาเก็ตเอาเปล่า แพะเต็มเลย
มาเก็ตไม่เลี้ยงบ้างเหรอ
แกะเต็มเลยไม่ใช่แพะ <laughs> พูดผิด
เดี๋ยวมันจะบ้านมือ
โอ้โหตัวไหนอะตัวไหนยังไม่ได้จำไม่ได้
อันนี้แพ้
นี่มันคือแกะเนาะ
ดูมาเกียร์ให้แล้ว
แกะ
ถือดิลูกถือ
เดี๋ยวนี่มันดึงทิ้ง
โอ้ยมาเกตมัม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  ไหน แกะ แกะมัมมัม เต็มเลย เอาหนูอะมาถือ หนูถือเปล่า โอ้เต็มเลยให้ปลาล่อไป ปลาล่อแล้วเร็ว เบส ให้ดูปลาล่อปลาล่อ ไม่ตามหนูเลยไม่ตามหนูเลยไหน ตามหนูเปล่า จับเปล่าจับได้เปล่า จับได้เปล่า
อืมป้านไม่กิน
ถ้าไปตกกับพื้นตรงนั้นมันไม่เก็บกินอ่ะ
เต็มเลยมาเก็ต ถ้าลูกลงพื้นได้ไหม
ปล่อยมันลงเลย
ลงได้ปะ ไหนไหนไหนมาเก็ตอุ้ยมาแล้วมามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้จะเหยียบอ่ะ
หนูหนูลบน้องเร็วช่วยน้องดิ ไหนน้องเดินเองละ ไหนมาเดี๋ยว ไหนไหนแพะไหนแพะอยู่ไหนไหนอยู่ไหนครับไหนแพะอยู่ไหนครับไหน โอ้โห เอาหญ้าเปล่าหญ้ามามัมเปล่า แพะเต็มเลยไหน โกมาโกมา โกมาโกมาแล้ว โหมีเพื่อนมาเต็มเลย ไหนดูโกดิ โอ้เนี่ยเขาชี้ให้ดู เขาชี้ให้ดูนี่ ไหนเขาเดินเขาเดิน เขาเดินเองด้วยด้วย อ่ะอ่ะ เกดเดี๋ยวมันชนนะ ไหนมา มาดิว นี่มันมาแล้วมันมาแล้วนะ ไหน อันไหนไปดูไหนไปดู ไหนครับ โอ้วัวตัวใหญ่เหรอ มีวัวตัวใหญ่เหรอลูกอ่ะหืม วัวตัวใหญ่เหรอครับ ไหนจับวัวเหรอจับวัวปะ วัว วัวอ๋อหนูจะจับวัวเหรอ จับวัวเหรอครับเห็นไหมพาไปจับไหม ไป ไหนจับวัวไหนแม่พาไปดูวัวเอาไปดูวัว ไหนดูวัว วัวตัวใหญ่เหรอ ไหน เงาร้อนนะเนี่ยมันร้อนร้อน จับไม่ได้ไปดูแพะไป โอ้เต็มเลย ไหนแพะโน่นเนาะ <laughs> กอดเตี้ยเลย ไหนเดินเล่นกล้าเดินแล้ว อืม แพะเต็มเลย
มากเลยอ่ะ
เต็นท์เล็กก็สี่เหลี่ยมเนี้ยเล็กก็กลมๆเนี้ย
โหย
เต็นท์เต็นท์ใหญ่มันก็ประมาณกลมๆเนี้ย
แล้วเตียงอ่ะ
ไปเจ๊
สองคน
มีแพะตัวเล็กด้วยอะ
แต่เขามีถ้าถ้า
ไป
เต็นท์ใหญ่สองเต็นท์มีแอร์แล้วก็เต็นท์เต็นท์เล็กๆสองเต็นท์มีแอร์แล้วก็เต็นท์เล็กมีแอร์
อันนี้เราจะปาโป่งกันก่อน อันนี้ปาโป่งนะ เอาเปล่าปาโป่งเปล่า อ่ะสักตั้งนึง ลอง
มันดับ มันดับอ่ะแม่
แต่หน้าจอ
แตะแล้วไงเนี่ย
ปาโป่งกัน
ให้ครบไปเลยนะลูก
ต้องต้องให้คือว่าป่า
ให้เขาเรียงมา
ดอกแรกก็ไม่โดนแล้ว
เออไม่โดนห้าลูก
ลองปลาใกล้ๆ
เยอะขนาดนี้
ถ้าดอกแรกไม่โดนนี่แรกเพิ่มมาแล้วป่า
เฟรมปลาเปล่ามาดิ
กูไม่ป่า เออไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอ่ะเพราะแบ่งกันปลาเลย
ปลาโป่งกัน
เกือบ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  กูปลาแบบไม่ได้เลย แรกเพิ่มมากันปลาเลยนะปลาให้โดนห้าดอกพี่โบ๊ทปลา
อันนี้โยนบาส โยนบาสกัน ให้เข้าสี่ลูกไม่เข้าแล้วสองลูก ลูกสุดท้ายแล้ว
ต้องเล็งอ่ะ ได้เยอะขนาดเลยเหรอ สิบลูกร้อยหนึ่งสิบลูก ที่แต่ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาแม่งรู้สึกมือสั่นไปหมดเลย เป็นเราอ่ะ มันมีมันมีอะไรอยู่มันอะไรเดียว อย่านะเดี๋ยว เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวอะไรดอก ผมผมที่ตั้งตกไปขนาดนี้ตกขนาดขนาด อันนี้คือได้นะ ประมาณนี้
อันนี้เจ๊ติดแท็กทู จริงแม่บอกว่าลงไปตรงนี้ดีกว่านะ ช่วงนี้ก็สวยนะ อ่ะ
แล้วแต่ก็ได้
เขาติดไปแล้ว
เดียว
อ้าวหนูจิ้มไม่โดนอ่ะ เอาดิ
เอาไหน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 
เอา เออ เปลี่ยนตัวบ้าง
อ๋อดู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  มันรีบกินใหญ่เลย
โอ้ยบิน
อืมอืม โอ้ยดูหกเลย โอ้โหโหโชกใหญ่เลยวะนะ โอ้
Duh.
แบ่งกัน
อ้าวหมด
นี่หมูอ่ะ โอ้ย โอ้ยหมูหมู โอ้โอ้โอ้ มาเก็ตดูมัมมัมใหญ่เลย
มันยังไม่
อ๋อ
มันยังไม่รู้ว่าแม่มันมานะเนี่ยไหนแม่นี่แม่อยู่นี่
ไหนไหนไหนให้หมูกินก่อนหมูมัมมัม
เออนี่แม่นี่ว่า
มัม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 
นี่แม่นี่ว่า
โอ้โห ไหนไหนไหนขอเล่าเล่าเล่าไหนดีใจดีใจมาเร็ว โอ้ยหมูเต็มเลย หมู มาเกตดูเร็วไหนไหนมาเกตหนูดูอะไร ไปป้าพาไป จับมือหน่อย เจ๊กินติมเหรอมาเจ๊กินติม มากินติม อะไรอ่ะ
อยากลอง
ของเล่น มากินไอติมดีกว่าหนูมาดูไอติมนี่มา หนู หนูมาดูไอติมเร็ว
อะไร
ดูไอติมเลย หนูหนูเอาแบบไหน
จะเป็นแบบ hard serve ใส่ถ้วยนะคะ ถ้าเป็น soft serve ก็จะใส่โคน
เอาเป็นแบบวอฟเฟิลอะค่ะ
แต่จะบอกว่ามีปลา
เป็นตัวนี้นะคะ มีรสนมรสช็อกโกแลตแล้วก็ two-tone
อันนี้มีไอติมด้วย
ขอคูปองส่วนลดหนึ่งใบเพิ่มเงินสี่
อืม ไหนหนูกินอะไรกินติมเหรอ โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อย นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวตก เดินมาที่นั่งเล่นแหละ ที่นั่งเล่นถ่ายรูปได้